มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
สวัสดีครับ พี่น้องคริสเตียนครับเมื่อตอนที่แล้วเราอ่านและศึกษาใน พระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ เราจบที่ข้อหก ก่อนที่จะมาดูรายละเอียดข้อเจ็ดและข้อต่อไปนั้นนะครับขอทบทวน บทที่ ห้าสิบเอ็ดนะครับ หัวเรื่องหลักก็คือว่าเป็นสดุดีที่ยอดเยี่ยมมาก เรื่องการกลับใจของผู้เขียนคือกษัตริย์ดาวิดนะครับ เบื้องหลังของพระคัมภีร์สดุดีตอนนี้ครับก็เป็นตอนที่ดาวิดได้ทำผิด พระบัญญัติของพระเจ้าสองข้อ พระองค์ทำผิดบัญญัติข้อเจ็ดอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขาครับคือดาวิดได้ทำผิด เรื่องเพศกับนางบัตเชบา และดาวิดก็ทำผิดบัญญัติอีกข้อหนึ่งคือข้อหกอย่าฆ่าคน พระองค์ได้ จัดการให้อูริอาซึ่งเป็นสามีของบัตเชบาเนี่ย ไปอยู่ในแนวหน้าของสงครามเพื่อ อูริอาจะได้ถูกศัตรูฆ่าตาย นั่นก็เป็นเบื้องหลังที่ ดาวิดได้ทำผิดพระบัญญัติสิบประการสองข้อนะครับคือข้อเจ็ดกับข้อหก และเป็นเบื้องหลังที่เขียนบท ห้าสิบเอ็ดนี้ครับบทที่ห้าสิบเอ็ดนี้ก็มี โครงเรื่องนะครับเป็นสามส่วนส่วนแรกคือเรื่อง เสียงร้องของจิตสำนึกและความสำนึกบาปตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสาม ส่วนที่สองเสียงสารภาพบาปของบาปและขอความเมตตาจากพระเจ้าตั้งแต่ข้อสี่ถึงข้อแปด และส่วนที่สาม เสียงร้องขอการชำระและการสามัคคีธรรม ข้อเก้าถึงข้อสิบเก้านะครับ เสียงร้องของจิตสำนึกและความสำนึกบาปข้อหนึ่งถึงข้อสามที่เรา ได้อ่านและศึกษาไปนะครับเป็นคำสารภาพ ความผิดความบาปของผู้เขียนคือกษัตริย์ดาวิด เราอยู่ในส่วนที่สองครับเสียงสารภาพบาป และขอความเมตตาจากพระเจ้าตั้งแต่ข้อสี่ถึงข้อแปดนะครับเราอยู่ ที่ข้อเจ็ดนะครับ ก่อนที่จะมาดูที่ข้อเจ็ดนะครับขอพี่น้องคริสเตียนเปิดใน พระคัมภีร์นะครับ พระคัมภีร์พระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ด ถ้าดูที่หัวข้อพระคำตอนนี้นะครับจะเขียนว่าคำอธิษฐานขอทรงชำระ ถึงหัวหน้านักร้องเพลงสดุดีของดาวิดเมื่อนาธานผู้เผยพระวจนะมาเฝ้าท่านหลังจากที่ท่านเข้าหานางบัตเชบาแล้ว ผมจะอ่านข้อหนึ่งถึงข้อหกนะครับและข้อเจ็ดก็จะมาศึกษาในรายละเอียดนะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อหกบอกว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงแสดงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ขอทรงลบการทรยศของข้าพระองค์ออกไปตามแต่พระกรุณาอันอุดมของพระองค์ขอทรงล้างข้าพระองค์จากความบาปผิดให้หมดสิ้น และทรงชำระข้าพระองค์จากบาปของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทราบถึงการละเมิดของข้าพระองค์แล้วและบาปของข้าพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพระองค์เสมอ ข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ต่อพระองค์เท่านั้นและได้กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรพระองค์ ทั้งนี้เพื่อพระองค์จะทรงยุติธรรมในคำพิพากษาและไร้ตำหนิในการพิพากษานั้น ดูเถิดข้าพระองค์ถือกำเนิดมาในความผิดบาปและมารดาตั้งครรภ์ข้าพระองค์ในบาป ดูเถิดพระองค์มีพระประสงค์ความจริงภายในเพราะฉะนั้นขอทรงสอนสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ภายในจิตใจลึกลับของข้าพระองค์ ข้อเจ็ดครับขอทรงชำระข้าพระองค์ด้วยต้นหุศพ ข้าพระองค์จึงจะสะอาดขอทรงล้างข้าพระองค์และข้าพระองค์จะขาวกว่าหิมะ ให้สังเกต ต้นหุศพ นะครับต้นหุศพเดี๋ยวเราจะมาดูความหมายของคำว่าต้นหุศพนี้มีความหมาย อย่างไรครับ ข้อเจ็ดนี้ครับคงต้องตั้งใจฟังให้ดีนะครับเพราะว่าเป็นตอนที่ดีที่สุดตอนหนึ่ง มีคนบอกว่าเหตุผลที่ดาวิดผู้เขียนบทนี้ครับได้รับการยกโทษจากพระเจ้าเพราะว่าดาวิดสารภาพบาป ของตนต่อพระเจ้าครับถ้าคิดอย่างนั้นก็ยังไม่ใช่เหตุผลทั้งหมด เราต้องย้อนกลับไปดูในบันทึกประวัติศาสตร์นะครับในพระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบสองข้อสิบสามบอกว่า ดาวิดจึงรับสั่งกับนาธานว่าเรากระทำบาปต่อพระเจ้าแล้วและนาธานกราบทูลดาวิดว่าพระเจ้าทรงให้อภัยบาปของฝ่าพระบาทแล้วฝ่าพระบาทจะไม่ถึงแก่มรณา ครับสองซามูเอลบทที่สิบสองข้อสิบสาม พระเจ้าเริ่มต้นก้าวแรก โดยการให้นาธานผู้เผยพระวจนะมาหาดาวิดนะครับผมคิดว่าดาวิดก็คงยังนั่งเฉยๆถ้านาธานไม่ได้มา ดาวิดอาจจะไม่ สามารถนั่งเฉยได้นานนักนะครับแต่ผมไม่ทราบแต่ว่าพระเจ้า เริ่มก่อนไม่ใช่ดาวิดเริ่มก่อนในการสารภาพความผิดความบาปนะครับ และพระเจ้ายกโทษให้กับผู้เขียนตอนนี้อย่างไรคือกษัตริย์ดาวิดได้อย่างไร พระเจ้าได้สำแดงพระองค์พระองค์สำแดงพระองค์ต่อประเทศอิสราเอลนะครับ ในพระธรรมอพยพบทที่สามสิบสี่ข้อหกข้อเจ็ดบอกไว้ อพยพบทที่สามสิบสี่ข้อหกข้อเจ็ดนะครับบอกว่าพระเจ้าเสด็จผ่านไปข้างหน้าท่านตรัสว่าพระเยโฮวาพระเยโฮวาพระเจ้าผู้ทรงพระกรุณาทรงก่อบอนด้วยพระคุณทรงกริ้วช้าและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและความสัตย์จริง ผู้ทรงสำแดงความรักมั่นคงต่อมนุษย์กระทั่งพันชั่วอายุผู้ทรงโปรดยกโทษการล่วงละเมิดการทรยศและบาปของเขาเสียแต่จะ ทรงถือว่าไม่มีโทษก็หามิได้ และให้โทษบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานสามชั่วสี่ชั่วอายุคน อพยพบทที่สามสิบสี่ข้อหกข้อเจ็ดนะครับ มีคนถามว่านะครับเอมันย้อนหลังไปไกลกว่านั้นไม่ไม่ใช่หรือนะครับอันนี้แน่นอน มันจะย้อนกลับไปไกลเท่าที่คนหนึ่งจะเห็นได้คือสามและสี่ชั่วอายุคน คนคนหนึ่งอาจจะเห็นความบาปของเขาไปไกลถึงเพียงนั้นนะครับแต่ผมต้องการให้เราสังเกตสองสิ่งที่นี้ว่านะครับมีการขัดแย้งกัน พระเจ้าตรัสว่าพระองค์ทรงยกโทษและสำแดงพระเมตตาและพระองค์กลับตรัสว่าไม่มีโทษก็หาไม่ได้ มีการขัดแย้งกัน ฟังดูดาวิดอีกครั้งนะครับดาวิดบอกว่านะครับขอทรงชำระข้าพระองค์ด้วยต้นหุสบข้าพระองค์จึงจะสะอาดขอทรงล้างข้าพระองค์และข้าพระองค์จะขาวกว่าหิมะ จากข้อเจ็ดที่ผมได้อ่านมาครับ ที่บอกว่าต้นหุสบนะครับ มีความหมายเป็นอย่างไรนะครับมีเบื้องหลังครับ ต้นหุสบเป็นต้นไม้เล็กๆซึ่งงอกขึ้นบนหินใน ภูมิประเทศที่ชื้นแฉะ ในสมัยพันธสัญญาเดิมนะครับต้นหุสบเนี่ยเขาใช้ทำสามสิ่งนะครับ ประการแรกครับเมื่อพระเจ้านำคนอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ พระองค์ตรัสว่านะครับ ท่านทั้งหลายจงไปเอาลูกแกะตามครอบครัวของท่านมาฆ่าเป็นลูกแกะปัสกาเอาต้นหุสบ กำหนึ่งจุ่มลงในเลือดที่อยู่ในอ่างแล้วป้ายเลือดนั้นไว้ที่ไม้ข้างบน และไม้วงกบประตูทั้งสองข้างด้วยเลือดที่อยู่ในอ่าง อย่าให้ผู้ใดออกไปพ้นประตูบ้านของตนจนถึงรุ่งเช้า ประการที่สองครับ เมื่อพระเจ้าประทานคำสั่งในการชำระคนโรคเรื้อนครับพระองค์บอกว่าให้นำนกสองตัวฆ่าตัวหนึ่งแล้วก็นำนกตัวที่มีชีวิตไปพร้อมกับต้นหุสบแล้วก็จุ่มลงไปในเลือดของนกที่ถูกฆ่าแล้วก็ปล่อยนกนั้นไป นี่นะครับแสดงถึงการสิ้นพระชนและก็คืนพระชนของพระคริสต์ แต่ต้องใช้ ต้นหุสบในการประพรมนะครับ ประการที่สาม เมื่อคนอิสราเอลเดินทางในถิ่นทุรกันดารและคนหนึ่งได้ทำบาปครับ พวกเขาไม่สามารถหยุด และก็ตั้งพระพลา <coughs> และถวายเครื่องบูชาได้นะครับ ดังนั้นจึงมีการชำระเขาทำยังไงครับด้วยการฆ่าวัวตัวเมีย ฆ่าเสร็จแล้วครับแล้วก็เผาพร้อมกับต้นหุสบ เผาเสร็จแล้วครับรวบรวมขี้เถ้าแล้วก็นำไปด้วย ขณะที่เดินทางในถิ่นทุรกันดาร เมื่อคนหนึ่งทำบาปก็นำเถ้าเนี่ยมาใส่น้ำแล้วใช้ต้นหุสบในการประพรมบนผู้นั้น นี่เป็นการนำเครื่องบูชานะครับเพื่อการยกโทษบาปมาใช้ประโยชน์ ต้นหุสบเนี่ยจริงๆแล้วก็คือ ถ้าจะเล็งก็คือไม้กางเขนนะถ้าพูดถึงในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ เราต้องไปที่ไม้กางเขนเพื่อจะเข้าใจความหมายนี้ที่ไม้กางเขนสำหรับคริสตชนนั้น องค์พระคริสต์นะครับบอก ขณะที่พระองค์ ถูกตรึงบนไม้กางเขนบอกว่า พระเจ้าของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย ทำไมพระคริสต์ได้ตรัสอย่างนั้นครับ เพราะว่าพระเจ้าไม่สามารถให้ผู้ที่ทำผิดไม่ต้องรับโทษ ทำผิดแล้วต้องได้รับโทษนะครับต้องชดใช้กรรม เมื่อพระคริสต์ อยู่บนไม้ไม้กางเขนโดนตรึงไม้กางเขน พระองค์ไม่มีความบาปไม่ได้ทำความบาป พระองค์ยอมเป็นคนบาปแทนเราเพื่อเราจะได้สะอาด หรือว่าเป็นคนชอบธรรม ของพระเจ้า ผ่านทางพระคริสต์นะครับ เมื่อพระคริสต์ช่วยเราให้พ้นจากการล่วงละเมิดของเราความผิดความบาป ของเรานะครับ พระองค์ได้ ปฏิบัติกับพระคริสต์ เหมือนกับว่าพระองค์ต้องปฏิบัติกับบาป พระเจ้าละเว้น บุตรชายของอับราฮัมในพระคัมภีร์เดิมแต่ว่าไม่ละเว้น พระบุตรของพระองค์คือพระคริสต์เมื่อพระคริสต์มีบาปของผมบาปของท่าน ไปอยู่ที่พระองค์คือพระคริสต์นะครับพระเจ้า พูดง่ายๆนะครับประหารพระเยซูคริสต์เจ้าบนไม้กางเขน เพราะว่าไม่สามารถยกความบาปให้เฉยๆบาปหรือว่ากรรม ที่คนเราได้ทำนั้นต้องมีการชดใช้นะครับแล้วก็ ผ่านทางองค์พระคริสต์พระเจ้า เป็นความสว่าง พระเจ้าเกลียดชังความผิดความบาป พระองค์จะลงโทษ ไม่ละเว้นความผิดความบาป และพระบุตรของพระองค์คือ องค์พระคริสต์นั้นต้องสิ้นพระชนตายแทนบาปของมนุษย์นะครับ ขณะที่องค์พระคริสต์อยู่บนไม้กางเขนเนี่ยคือยังถูกตรึงอยู่นะครับพระองค์ก็ตรัสว่า ขอ โปรดอภัยโทษเขา ยกโทษพวกเขาที่ทำผิดทำบาปหมายถึงพวกเราด้วยนะครับพระองค์ทรงยกโทษได้อย่างไร พระองค์ประทานพระเมตตาให้กับคนนับพันๆได้อย่างไร พระคริสต์ยกโทษความบาปได้อย่างไร พระองค์ยกโทษให้ดาวิดได้อย่างไร และพระองค์ยกโทษให้กับท่านให้กับผมได้อย่างไรนะครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อเจ็ดนะครับบอกเอาไว้ เป็นคำตอบนะครับบอกว่าในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์คือได้รับการอภัยโทษบาป ของเราโดยพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อเจ็ดบอกเอาไว้ ทุกครั้งนะครับที่ท่านพบกับการยกโทษบาป ในพันธสัญญาใหม่นะครับเราจะเห็น เรื่องของพระโลหิตของพระคริสต์อยู่ใกล้ๆเสมอ พระเจ้าไม่เคยยกโทษบาปโดย ปราศจากการสิ้นพระชนของพระคริสต์ไม่มีเลย พระองค์ไม่ได้ยกโทษบาปเพราะว่าพระองค์ใจกว้างพระองค์ยกโทษบาปเพราะว่าพระบุตรของพระองค์คือพระคริสต์ได้รับโทษแทนแล้ว และตอนนี้ครับ พระองค์ก็อ้าแขนและตรัสกับเรานะครับเรา ก็สามารถได้ยินและก็รับพระกรุณาจากพระเจ้าพระองค์ตรัสบอกว่าเราสามารถมอบความเมตตากับเจ้าได้เพราะว่าพระบุตรของเราคือพระคริสต์ได้ตายแทนเพื่อเจ้าแล้ว กลับมาที่พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ ผู้เขียนดาวิดเนี่ยบอกเอาไว้ครับดาวิดรู้จักหนทางที่จะเข้าไปในหัวใจของพระเจ้า ดาวิดก็ บอกไว้ในข้อเจ็ดนะครับบอกว่าขอทรงชำระข้าพระองค์ด้วยต้นหุสบ ข้าพระองค์จึงจะสะอาดขอทรงล้างข้าพระองค์และข้าพระองค์จะขาวกว่าหิมะ นี่เป็นการรับเอาการสิ้นพระชนม์ของพระคริสต์เข้ามาในชีวิตสำหรับคริสตชนนะครับ ต่อมาครับเป็นเสียงร้องขอการชำระและการสามัคคีธรรม เป็นส่วนที่สองของพระธรรมบทนี้นะครับ ให้เราสังเกตว่าผู้เขียนคือดาวิดเนี่ยร้องขอการชำระและการสามัคคีธรรม ข้อเก้า ขอทรงเบือนพระพักตร์พระองค์จากบาปทั้งหลายของข้าพระองค์เสียและทรงลบบรรดาความบาปผิดของข้าพระองค์ให้สิ้น ผู้เขียนคือดาวิดต้องการลบล้างความผิดความบาปของตนนะครับ ข้อสิบ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสร้างใจสะอาดภายในข้าพระองค์และฟื้นน้ำใจที่หนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ ให้สังเกตคำว่าสร้างนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสร้าง สร้างใจสะอาดนะครับคำว่าสร้าง ตรงนี้ครับในข้อนี้ เป็นคำคำเดียวกับที่ใช้ในพระธรรมปฐมกาล บทที่หนึ่งข้อหนึ่ง บอกว่า ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน คำว่าสร้างในข้อสิบนี้ครับก็เป็นคำเดียวกับปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง ในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างนะครับสร้างฟ้าและแผ่นดิน สร้างอะไรครับจะสร้างจากสิ่งที่ไม่มีตัวตน ผู้เขียนตอนนี้คือดาวิดบอกว่าข้าพระองค์ต้องการ ใจใหม่ ขอทรงสร้างใจสะอาดภายในข้าพระองค์ และคำว่าสร้างเนี่ยหมายถึงสร้างจากสิ่งที่ไม่มีตัวตน อีกอย่างก็ได้นะมีความหมายว่าไม่มีอะไรในหัวใจของดาวิดที่พระเจ้าจะทรงใช้ได้ พระองค์ไม่ได้ทรงขอให้มีการบูรณะหรือปรับปรุง ผู้เขียนขอขอสิ่งใหม่เลยครับ บางครั้งเนี่ยเราได้ยินเสียงเชื้อเชิญ มอบหัวใจของเราให้กับพระเจ้าพระเจ้าจะ ต้องการหัวใจที่สกปรกของเราไปทำอะไรครับพระองค์ไม่ต้องการ พระองค์ไม่ได้ขอให้ใครให้หัวใจของเขากับพระองค์พระองค์ต้องการให้ใจใหม่กับเรา นั่นเป็นสิ่งที่พระองค์ต้องการจะทำ ขอทรงสร้างใจใหม่เป็นสิ่งที่ดาวิดขอจากพระเจ้านะครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อสิบ เอเฟซัสบทที่สองข้อสิบบอกว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ อีกตอนนะครับในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดซึ่งข้อนี้ เราก็รู้จักกันดีนะครับสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดเกี่ยวกับการสร้างสิ่งใหม่ครับ บอกว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ให้พระเจ้าประทานใจใหม่ให้กับเรา กลับมาที่สดุดีนะครับดาวิดมีคำขออีกอย่างหนึ่งครับ ในข้อสิบเอ็ด ขออย่าทรงเหวี่ยงข้าพระองค์ไปเสียจากเบื้องพระพักตร์พระองค์ และขออย่าทรงนำวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ไปจากข้าพระองค์ พระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จมาเหนือผู้เขียนคือดาวิดให้เป็นกษัตริย์ เพื่อดาวิดจะเป็นบุรุษของพระเจ้า ครับสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนเนี่ยไม่สามารถที่จะอธิษฐานอย่างนี้ได้เพราะว่าถ้า พระวิญญาณของพระเจ้าประทับอยู่ในเราพระองค์ก็ไม่ทิ้งเรา เราสามารถทำให้พระองค์เสียพระทัยได้ครับแต่ไม่ทิ้ง เราสามารถดับพระองค์ได้แต่ไม่สามารถทำให้พระองค์เสียพระทัยหรือดับพระองค์จนกว่าพระองค์จะจากไปเองพระคัมภีร์สอนว่านะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามสิบ บอกว่า อย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัย เพราะโดยพระวิญญาณนั้นท่านได้ถูกประทับตราหมายท่านไว้เพื่อวันที่จะทรงไถ่ให้รอด เอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามสิบนะครับดังนั้นครับ บุตรของพระเจ้าไม่สามารถสูญเสียพระวิญญาณของพระเจ้าได้ อย่างไรก็ตามพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถที่จะไม่ทำการในชีวิตของคริสตชนได้ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับดาวิดพระองค์ทรงขอครับขอให้พระวิญญาณของพระเจ้าทำงานต่อไปในชีวิตของพระองค์ครับ และพระองค์ก็ตรัสอีกนะครับในข้อ สิบสองครับ ขอทรงคืนความชื่นบานในความรอดแก่ข้าพระองค์และชูข้าพระองค์ไว้ด้วยเต็มพระทัย ดาวิดไม่ได้สูญเสียความรอดของพระองค์พระองค์สูญเสียความชื่นบานในความรอดของพระองค์และพระองค์ต้องการฟื้นฟูการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเพราะว่าผู้เขียนค้นพบเช่นเดียวกับที่ ในเรื่อง ในพระคัมภีร์ใหม่ที่พระเยซูได้ใช้ในการอุปมาอุปไมยนะครับเรื่องบุตรน้อยหลงหายได้ค้นพบเหมือนกัน ไม่ได้มีความสนุกนะครับ ในที่ห่างไกลกับ บ้านของบิดาในเรื่อง บุตรน้อยหลงหายซึ่งเราก็ทราบมาดี ดาวิดต้องการสิ่งนี้ด้วยจุดประสงค์นะครับจุดประสงค์อะไรข้อสิบสาม สิบห้าครับ แล้วข้าพระองค์จะสอนผู้ละเมิดทั้งหลายถึงบรรดาพระมันคาของพระองค์และคนบาปทั้งหลายจะกลับสู่พระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงเบิกริมฝีปากของข้าพระองค์และปากของข้าพระองค์จะสำแดงการสรรเสริญพระองค์ ผู้เขียนต้องการสรรเสริญพระเจ้าอีกนั่นเองต้องการสรรเสริญพระเจ้าอีกครับ พี่น้องคริสเตียนครับเรากำลังศึกษาในพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ด เรามาถึงข้อสิบห้านะครับ รายการพระคัมภีร์ทางอากาศมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะส่งมอบบทรายการวิทยุซึ่งเป็นการศึกษาพระคัมภีร์ที่ละเอียดข้อต่อข้อนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการ ใช้หรือว่าในการอ่านพระคัมภีร์จะได้เข้าใจ ประยุกต์ใช้กับชีวิตคริสตชนของตนและอาจจะนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องในกลุ่ม หรือว่าในคริสตจักรนะครับส่งมอบให้ด้วยความยินดีครับและไม่เสียค่าใช้จ่าย เพียงแต่เขียนจดหมายขอรับได้นะครับเขียนมาที่รายการพระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร สวัสดีครับ
ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยินเสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้นบอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยินเสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวใจ หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่ง ที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่าง ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยินเสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวใจ หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่ง ที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่าง ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยิน เสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหู เราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหู เราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว